รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการเรื่องเล่าเอาม่วนวันนี้นะครับ ช่องเรื่องเล่าเอาม่วน รายการใหม่ครับ รายการปออยู่ปอกิ๋น วันนี้เฮาปออยู่ปอกิ๋นกั๋นตี้ไหนนะครับ ว่าวิถีชีวิตปออยู่ปอกิ๋นเป๋นอย่างไรนะครับ วันนี้เฮาอยู่ตี้แม่ออนครับผม เดี๋ยวไปดูครับ สวัสดีครับ ป้อจื้อป้อหยังครับ
ป้อเม็ด อโนมาครับ
ป้อเม็ดนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ชีวิตวิถีชาวบ้านเนี่ยนะครับ อยู่แบบปออยู่ปอกิ๋นนะป้อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
สามารถประกอบอาชีพหยังกั๋นครับ
ก็ฮับจ้างพ่อง เจ้าก็ถ้ามีหน้าหน่อเนี่ยก็เอาไปเอาหน่อมาขาย
อันนี้เฮาอยู่กั๋นตี้ไหนเนี่ยป้อ บ้านหยังก่อ
บ้านปางไม้ตะเคียน
ปางไม้ตะเคียน
หมู่ 10 ตำบลนอนเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่
อากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป๋นข้าวหว่านมือครับ
ครับ หว่านมือครับ นี่เฮาต้องหื้อน้ำ หื้อปุ๋ยมันสม่ำเสมอนะ แล้วก็มันก็มีวัชพืชนี่ก็มีพ่อง เป๋นหญ้าหวัง แต่บ่ฉีดยาละ
ปูป๋ามีอยู่ก่อป้อ
มันครับ
ปูกับป๋ามีอยู่ก่อ
ปูนี่มี ป๋ามีครับ แต่ว่ามันมีมาพอกิ๋น มันจะมีตี้ในอ่างนะ อ่างแม่ออนนะ
ตอนนี้เปิ้นก็ปลูกกล้วยปลูกหยังไงนะครับเนาะ
ครับ ครับ นี่ก็ป้อปลูกกล้วยนี่ก็ ตอนนี้ นี่มันว่า
อันนี้เป๋นกล้วยหยังครับ
เป๋นกล้วย กล้วยหอมเจียงฮายอะเขาว่านะ มันเป๋น อ๋อ บางคนเขาว่ากล้วยหอมทอง มันบ่ใจ้กล้วยไข่นะ
ครับ
มัน ถ้ามันสุกพอให้พอดีเนี่ยมันจะส้มหน่อย ถ้าว่ามันสุกตี้มันกลมๆ หน่อยก็มันก็จะหวาน นี่ก็ส่วนมากเขาไปซื้อไปเอาไปทำกล้วยเนี่ย กล้วยสาบ กล้วยอย่างนั้น
บ้านเฮานี่อยู่อี้ตึงบ่กั้นนะป้อเนาะ
มี ก็มีพ่องครับ มี แต่ว่า
มันมีหื้อกิ๋น มีผัก มีไม้ ครับ มีหยังกั๋นเนาะครับเนาะ
คนใดบ่ขยันก็อดอยากเหมือนกั๋น ถ้าขยัน ถ้าขยันนี่บ่อดอยาก ไปฝากนะครับ บ่อยากหื้อละหีบเก่าหีบเดิมอะ ตี้ป้อปู่ย่าตายายนะ เปิ้นทำนา เปิ้นเยียะอย่างใดอย่างใด แต่อู้เถิงยุคสมัยบ่าเดี่ยวนี้มันทันสมัย มันจะมีเครื่องจักร แต่เยียะ เฮาเยียะมาปอกิ๋นปออยู่นี่สัก 2 ไร่ เลี้ยงครอบครัวเฮาก็ปอกิ๋นละ อู้ง่าย ถ้าเฮาบ่ขยัน เฮามาเกียจคร้านนะ เอาเต๊อะ จะอย่างใดก็จ้าง มันตึงตุ๊กข์ แต่ถ้าอู้เถิงเฮาระดับมีป้อแม่มีหลักทรัพย์มีเงินมีทองนักแล้วเฮาอยู่เปล่าๆนะ สักวันนึ่งมันก็ตุ๊กข์เหมือนกั๋นนะ <laughs>
ผมชื่อแน็กครับ ชื่อแน็กครับ
แม่อารี ใจจาเจ้า
อ๋อ
อันนี้อันก่ำลังถอนลกก้าจะไปปลูกเจ้า ไปปลูก
เป๋นต้นข้าวเนาะแม่เนาะ
เจ้า ต้นข้าวเจ้า เปิ้นฮ้องต้นกล้าเจ้า
อ๋อ
เอา เฮาก็ไปปลูกเนี่ย เป๋นแนว เป๋นแนวน่ะ
นี่เป๋นขั้นบันไดก่อครับ
ขั้นบันไดเจ้า พอคะนาลั่นปั๊บ เร่งตามรอยพ่อทุกอย่าง
อ๋อ ครับ
มีครบวงจรเนี่ย
ครบวงจรเนาะแม่เนาะ
ครบวงจรเนาะ
ตี้ไหนสวนเนี่ยครับ
ไก่พันธุ์ นี่หัน ไอ้ป้อสมมา ไก่พันธุ์ ไก่เมือง บ่อป๋า บ่ออย่างนี้หมด
บ่ต้องไปซื้อไข่เนาะ
บ่ต้องซื้อ
หมูสองแม่
อ๋อ แต่ตี้นี่อากาศเย็นดีเนาะครับเนาะ
เจ้า
อันนี้บ้านไหนวะครับ
แม่ปะขางเจ้า
ครับ
แม่ปะขาง
ดาตุกมาถ่ายรูปหาหยัง บ่
<laughs>
นี่ขุดบ่อป๋านี่
อ๋อ นี่
ป๋าไว้สัก 200 มากิ๋นน่ะ
อันนี้เลี้ยงป๋าหยังป้อ
ป๋าดุกอะ ดุกมันก็
มี บ่าเดี่ยวนี้มีป๋าก่อครับ
ยังบ่มาเลย เนี่ยน้ำเนี่ย
โอ้ โอ้ นักนะป้อเนาะ
เหลือ 14 ตั๋ว
นี่เกิดได้กี่วันแล้วครับ
ก๋ำลัง 3 วันแล้วเนี่ย
อันนี้นะครับ ป้อสุทินนะครับเนาะ เจ้าของฟาร์ม
ไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์ก็มาขาย
อันนี้ไก่พันธุ์นะครับ
ไก่พันธุ์ก็เลี้ยงไว้อะเนาะ พอกิ๋นพออยู่นะ ลูกหลานกิ๋นนึ่งวันไปเฮือน
อันนี้มีไข่ตึงวันเหรอ
เออ ไข่ตึงวันก็เก็บไว้กำจิ๊บกำจิ๊บอะ